ก็กลับมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารฟุตบอลไทยบ้านเรากันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะครับก็ได้หยิบยกเรื่องราวของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับนักเตะทีมชาติไทยของเราที่ค้าแข้งอยู่ต่างแดนกับอูราวะเรดไดมอนด์ในศึกเจลีกของประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็สถานการณ์ของเจ้าตัวณเวลานี้นะครับถือว่าไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับตอนแรกก็เหมือนว่าจะได้รับโอกาสมาเรื่อยๆนะครับผมได้ลงค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับในฐานะตัวสำรองนะครับแต่หลังจากที่ตัวจริงเขาหายเจ็บกลับมาเนี่ยเรียกได้ว่าบางเกมเนี่ยไม่มีชื่อด้วยซ้ำไปนะครับแล้วแถมทีมชาติไทยในศึกคัดฟุตบอลโลกที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวก็ไม่ได้ถูกเรียกมาติดอีกต่างหากนะครับถือว่าสถานการณ์ของเจ้าตัวณเวลานี้คับขันพอสมควรเลยแหละครับโดยกองกลางทีมชาติไทยนะครับก็ได้ออกมาเผยถึงผลงานของตัวเองครับในช่วงที่ผ่านมารวมไปถึงสาเหตุที่ยังไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงเล่นศึกเจลีก1กับอูราวะด้วยนะครับโดยเจ้าบุ๊กนะครับผมเจ้าตัวก็ได้เปิดเผยผ่านทางเพจสโมสรว่าในทุกๆวันที่อูราวะผมพยายามโฟกัสกับการฝึกซ้อมในสิ่งที่โค้ชสอนมาเพื่อมาปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองแต่สำหรับส่วนตัวผมคิดว่ายังไม่น่าพอใจมากนักสำหรับฟอร์มการเล่นของตัวเองเพราะปีนี้ผมยังไม่สามารถออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเจลีกได้เลยซึ่งผมนั้นก็พยายามแสดงศักยภาพของตัวผมเองให้เห็นในการฝึกซ้อมทุกๆวันครับเชื่อว่าโค้ชนั้นจะได้เห็นอย่างแน่นอนถ้าหากทำอย่างต่อเนื่องส่วนตัวผมนั้นผมคิดว่าตัวเองนั้นยังทำงานหนักไม่มากพอก็เลยยังไม่สามารถทำประตูในฤดูกาลนี้ได้เลยผมมองว่าตัวผมนั้นต้องทำงานอย่างหนักยิ่งกว่าเดิมไม่เพียงแค่ทำประตูเท่านั้นครับผมอยากจะทำแอสซิสต์ช่วยทีมให้ได้เช่นเดียวกันผมไม่มีชื่อในเกมกับวิโซโกเบแน่นอนว่าตัวผมนั้นรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากแต่ทุกๆครั้งที่ผมรู้สึกท้อแท้ผมก็ยังมีครอบครัวที่คอยให้กำลังใจเสมอเพื่อให้ผมนั้นผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้เราคุยผ่านวิดีโอคอลกันเกือบทุกๆวันพวกเขาก็คอยถามไถ่ผมว่าเป็นยังไงบ้างแข็งแรงดีไหมสบายดีไหมถึงจะเป็นคำพูดเพียงแค่เล็กน้อยก็ตามครับแต่มันก็เป็นอะไรที่ให้กำลังใจผมได้เสมอผมเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ผ่านหน้าจอโทรศัพท์ทุกวันก็รู้สึกว่าพวกเขานั้นอยู่กับผมตลอดเวลาก็นี่แหละครับผมคือคำกล่าวคำเปิดอกเปิดใจนะครับของกองกลางทีมชาติไทยอย่างเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับจากการเปิดเผยของเจ้าตัวในครั้งนี้นะครับก็แสดงให้เห็นเลยว่าครอบครัวของเจ้าบุ๊กนั้นนะครับคอยหนุนคอยให้กำลังใจลูกชายคนนี้อยู่เสมอนะครับก็เราในฐานะแฟนบอลนะครับคนไทยด้วยกันก็พยายามส่งแรงใจแรงเชียร์ไปให้เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับกลับมาสู่ฟอร์มที่ควรจะเป็นให้จงได้นะครับแล้วก็ยึดตัวจริงให้กับทัพอูราวะเรดไดมอนด์ในอนาคตให้ได้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของอูราวะเรดนะครับพวกเขาจะออกไปเยือนเซเรโซโอซาก้าในวันที่15มิถุนายนนี้นะครับเวลา 17 นาฬิกานะครับที่สนามโยโดโกซากุระสเตเดียมนะครับผมเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆจากหัวใจเลยนะครับผม